สุทิดาติดใจซึ่งเธอได้เคยพูดเอาไว้กับในหลวงรัชกาลที่ 4 และในวันนี้เธอก็คือราชินีผู้สูงศักดิ์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศและก็แน่นอนว่าในวันนี้เหล่าบรรดาชาวได้ทั้งหลายกำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากสืบเนื่องมาจากปรากฏการณ์คอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตในช่วงค่ำวันที่ผ่านมาและปรากฏการณ์ร้อนนี้ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าจะยังไม่จบสิ้นเมื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาก็ได้ไปปรากฏตัวในการคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดเชกเช่นเดียวกันและเรื่องนี้ก็ได้เกิดปรากฏการณ์ร้อนและการเปรียบเทียบเก ดิดขึ้นมาภายในทันทีเมื่อพระบรมวงศานุวงศ์ได้ไปปรากฏตัวในงานคอนเสิร์ตที่สำคัญเช่นนี้กับอีกหนึ่งสิ่งที่ได้ถูกเปรียบเทียบและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสนั่นหวั่นไหวในวันนี้ก็คือเมื่อราชวงศ์ไทยตาดีได้เฝ้าสังเกตการเห็นถึงอีกซีนที่สำคัญเมื่อเหล่าบรรดาข้าราชบริพารในพระองค์ได้นั่งคันเข่าในลิฟต์เพื่อคอยปรนนิบัติรับใช้ราชินีสุทิดาโดยพวกเขาได้ออกมากล่าวว่า เอาเรื่องนี้ไปเปรียบเทียบกับการเสด็จของทูลกระหม่อมหญิงขึ้นมาในทันทีหลายๆคนเกิดมาคงจะไม่เคยได้เห็นคนนั่งในลิฟต์เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกและปรากฏการณ์ที่น่าตกใจเป็นอย่างมากสำหรับประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่ององค์นี้ในทันทีว่าผมเห็นคลิปวันที่ไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดแล้วละแต่ไม่ติดใจอะไรจนเมื่อกี้เพื่อนคนหนึ่งเอาภาพที่ตัดมาจากคลิปให้ดูแล้วชี้ให้เห็นข้าราชบริพารที่โดยสารมากับคุณนุ้ยขนาดอยู่ในลิฟต์ยังต้องนัน งงคุกเข่านะเป็นเอามากจริงๆและถึงแม้ว่าเหล่าบรรดานักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยนั้นจะต้องตกใจและแปลกประหลาดใจถึงงอเรื่องนี้กันเป็นอย่างมากแล้วและเราก็ลองมาเช็คเรตติ้งกันดูสิว่าเหล่าบรรดาชาวนั้นพวกเขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันว่าอย่างไรบ้าง บอกว่าเมื่อก่อนพี่ก็คลานแบบนี้แหละจ้าสู้ๆนะจะคนเหมือนกันทำไมต้องคุกเข่าเข่าด้านหลังเตียงฮาฮานึกว่าเป็นลมในลิฟต์เหอกันเป็นออกมาเขาคงเต็มใจคุกเข่าแลยืนนานๆมันเมื่อยไม่เป็นตัวเองหรือว่าถามจริงๆทำไมตัวเป็นคนธรรมดามันจะตายหรอว่าลำบากขนื่นขนาดในลิฟต์ยังต้องนั่งปัญหาระดับประเทศแบบนี้สินะที่เรียกว่าพลิกชีวิตอีกทั้งอาจารย์ประวินชวานพานเขาก็ไม่พลาดที่จะได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ประมาณว่าตอนเป็นแอร์กลับผู้โดยสารพอเป็นควีนให้ปล่อยน้ำเปล่าผัวคนอิบอายไปดูคอนเสิร์ต2 ชั่วโมงจะเอาหมาไปด้วยทำหาอะไรคะเหมือนนักเรียนได้เลื่อนชั้นยื่นสินให้กลับอีกต่างหากสมมุติให้เป็นนั่นเป็นนี่ตามท้องเรื่องค่ะ จริงค่ะลิเกสุดๆอยู่นอกฝรั่งไม่ต้องกราบในไทยก็ไม่ต้องส่วนคนไทยต้องกราบทั้งในและนอกประเทศจะว่าไปมันกอดลกดีที่ความเป็นเทวดามันมีสวิตช์เปิดปิดได้หรือเปิดใช้เฉพาะคนบางกลุ่มได้โอส่งก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่จะทำให้ชาว นั้นเสียงแตกกันเลยทีเดียวซึ่งนอกเหนือจากการวิพากษ์วิจารณ์ในทุกๆเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผมแล้วนั้นโดยในวันนี้ชาวดีพวกเขาก็ได้สังเกตเห็นถึงแฟชั่นในวันนี้ของราชินีสุทิดาว่าช่างมีความละไม้คอลื่นกับแฟชั่นหน้าผมที่ไปปังอลังเวอร์ของเจ้าหญิงเคกแห่งราชวงศ์อังกฤษเป็นอย่างมากโดยพวกเขาได้ออกมากล่าประมาณว่าก็ว่าอยู่นะว่าแฟชั่นของราชินีสุทิดาในวันนี้มันช่างดูคุณและชินตาอยู่นะบ้างก็ว่าเจ้าหญิงเค้กสวยกว่าดูดีกว่าตั้งเยอะบ้างก็ว่าราชินีสุทิดาในวันนี้ช่างหนูแป๊ะปังอลังเวอร์และดูสวยโดดเด่น หากกว่าใครและเรื่องนี้ก็คงจะเป็นแค่เพียงเรื่องราวที่นานาจิตตังที่ต่างมุมมองต่างความคิดก็เพียงเท่านั้นแลกกับอีกหนึ่งเรื่องราวของการเปรียบเทียบเมื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาส่งโพสต์คลิปลง ซึ่งเป็นภาพและคลิปบรรยากาศจากคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตพร้อมข้อความที่ระบุว่าคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดสนุกมากโดยทูลกระหม่อมหญิงทรงเต้นเพลงคู่กัดและจัดบนน่าเป็นแฟนได้บ่หรือที่หลายๆคนเรียกว่าเพลงโดดเด่นนั่นเองอีกทั้งพระองค์ก็ยังได้ประทานดอกไม้แก่พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตที่หลังเวทีคอนเสิร์ตอีกด้วยยอและสำหรับการออกมาเปรียบเทียบถึงการเสด็จออกงานที่เดียวกันแต่คนละวันของพระบรมวงศานุวงศ์ในครั้งนี้ก็คืออาการเสด็จกองทุนกระหม่อมนั้นเป็นการเสด็จแบบเรียบง่ายคนรอบข้างไม่ต้องหมอบเป็นทูลกระหม่อมทรงเป็นกันเองมากๆแต่ก็ยังมีการปิดถนนให้เห็นอยู่เดือนผนวกกับการจับจองและวิพากษ์วิจารณ์ถึงเสื้อแจ็คเก็ตหรือวิตกที่มีมูลค่านับกว่าแสนบาทไทยกันเลยทีเดียวและก็แน่นอนแห่งทางราชสำนักไทยและเราก็ลองมาเช็คเรตติ้งกันดูสิว่าเหล่าบรรดาชาวเน็ตนั้นพวกเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันว่าอย่างไรบ้างแต่ละคนชีวิตดีๆจากภาษีพบไกลทำงานอะไรกำไรปีละ 30,000 ล้านกว่าบาทอันนี้ยังดูสนุกสนานคนนั้นไม่ไหวนั่งเหงาเหงาใจอยากเต้นอยู่แต่ต้องคิดรู้เนาะว่าข้างหลังกับนกใครระเป็นพี่ใครเป็นน้องโอซึ่งก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ได้ทำให้ชาวโซเชียลนั้นเสียงแตกกันเลยทีเดียวผนวกการออกมาจับจองและเปรียบเทียบทุกเรื่องราวเป็นอย่างใกล้ชิดซึ่งก็ยังคงมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องและสำหรับประเด็นร้อนต่างๆและเรื่องราวของทางราชสำนักไทยและต่อจากนี้ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแบบอยากกระพริบตากันเลยทีเดียวที่หนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ ในเพจ Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีราชีราชสุนได้ออกมาเปิดประเด็นร้อนและกล่าวถึงอีกหนึ่งบุคคลทางแวดวงทางการเมืองที่น่าสนใจอยู่ในขณะนี้ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลกับนโยบายกัญชาเสรีที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวันนี้ถึงแม้ว่าเขาจะได้ออกมายังชัดว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้มีแนวคิดที่จะให้กัญชากลับมาเป็นยาเสพติดซึ่งมีกฎหมายคะวบคุมอยู่แล้วและสำหรับเสียงเรียกร้องว่าการนำกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่เขาก็ยังมั่นใจโดยเขาได้ให้คำอธิบายถึงเรื่องนี้ว่าเวลานี้มีเหล้ามีบุหรี่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเด็กๆเปิดซอ งอแล้วใช้ได้เลยแต่เพื่อนกัญชานั้นเป็นแค่พืชกว่าจะนำมาใช้ได้ต้องผ่านกระบวนการอย่างมากมายซึ่งขั้นตอนนั้นนอยุ่งยากถ้าจะเทียบกับเหล้าและบุหรี่มันอยู่ที่ว่าเราจะดูแลบุตรหลานของเราอย่างไรมากกว่าและก็แน่นอนว่า เรื่องนี้ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาอย่างหนักมาโดยตลอดแต่เรื่องนี้ก็ผ่านพ้นมาได้จบจนทุกวันนี้และก็ดูเหมือนกับว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดีและดูเหมือนจะมีอนาคตที่ยาวไกลอีกด้วยของนักการเมืองหนุ่มไฟแรงรุ่นนอใหม่อย่างนายอนุชิตชัยวีรกูลสละด้วยโดยอาจารย์สมศักดิ์เขาก็ได้ออกมาพูดคุยเรื่องนี้ว่าอนุทินชาญวีรกูลได้มีโอกาสรู้จักกับวชิราลงกรณ์สมัยที่เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์วชิราลงกรณ์ให้ช่วยเหลือดูแลเรื่องบ้านช่องที่เมืองนาขานเคยมีธุรกิจทำงานก่อสร้างมีอะไรทั้งเขาและลูกสาวคือสิริวัณวรีนั่นเอง ก่อนเรียกอนุนให้ช่วยสมัยนั้นวชิราลงกรณ์ไม่มีเงินเท่ามากตอนนี้ต้องคอยเรียกให้คนช่วยนี่เป็นตัวอย่างของระบบศักดินาถวามิภักดิ์ของไทยกษัตริย์เรียกให้ลูกหลานจีนช่วยเหลือในด้านต่างๆพร้อมกับตอบแทนให้อนุทินเขาจึงเป็นพรรคแรงๆที่คอยประกาศอยู่เสมอว่ารับใช้กษัตริย์ กันเองรู้จักตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยนี่แหละภาพสมัยวชิราลงกรณ์ยังอยู่กับสิริรัตน์ที่เมืองนอกและก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากถึงสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและความดีงามของนายอนุทินชาญวีรกูลที่มีสายสัมพันธ์อันดีงามกับทางราชการถึงแม้ว่าหลายฝ่ายอาจจะมองว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่น่านำมาพูดถึงแล้วก็ตามแต่การเดินทางไกลของนายอนุทินที่เดินทางมาได้ถึงทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะมีความจงรักภักดีเป็นทุนเดิมผสมเป็นอยู่ด้วยใช่หรือไม่กับนโยบายกัญชาเสรีที่หลายฝ่ายมองว่าอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ในวันนี้เขาก็ได้ทำมันให้เกิดขึ้นจริงได้และอีกหนึ่งนโยบายนี้ก็ประสบความสำเร็จมากอีกด้วยและสำหรับประเด็นร้อนของนายอนุทินกับกัญชาเสรีที่ได้มีการพัฒนามาจนถึงการเป็นไอติมกัญชาเสรีกันแล้ว อีกทั้งหลายฝ่ายต่างก็มองว่าเรื่องนี้เป็นการมอมเมาเยาวชนใช่หรือไม่แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มองต่างมุมกันไปซึ่งเรื่องนี้ก็คง